ขั้นตอนการเปิดไฟล์ ผลการวิเคราะห์ ทดสอบ ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัยชั้นสูง สำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อผู้ขอใช้บริการได้รับอีเมลผลการวิเคราะห์ทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ขอใช้บริการคลิกที่ลิงก์ผลการวิเคราะห์ทดสอบ จะปรากฏแถบใหม่ขึ้นมา ให้ผู้ขอใช้บริการคลิกดาวน์โหลดเอกสารที่มุมขวาด้านบน ผู้ขอใช้บริการสามารถกดเปิดไฟล์ได้ที่แถบด้านล่างนี้ หรือไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์ผลการวิเคราะห์ทดสอบขึ้นมา ไปที่เมนู Extract to จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา ผู้ขอใช้บริการสามารถเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บไฟล์ผลการวิเคราะห์ทดสอบได้เลย ในตัวอย่างนี้จะเลือกเป็นโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ เมื่อผู้ขอใช้บริการเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มโอเคได้เลยค่ะ จะมีหน้าต่างสำหรับการใส่ password แสดงขึ้นมา password สำหรับการเปิดไฟล์ ผู้ขอใช้บริการจะได้รับเมื่อทำการชำระค่าบริการเรียบร้อยแล้วเท่านั้น สำหรับค่าบริการสามารถตรวจสอบได้ที่ลิงก์ใบแจ้งหนี้ด้านล่างนี้ ผู้ขอใช้บริการสามารถชำระค่าบริการมาได้ที่เลขบัญชีด้านล่างนี้เลยค่ะ หากทำการชำระค่าบริการเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ขอใช้บริการส่งหลักฐานการชำระค่าบริการมาได้ที่อีเมล หรือ ไลน์ Official ของทางศูนย์เครื่องมือ เมื่อได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ขอใช้บริการจะได้รับอีเมล password สำหรับการเปิดไฟล์ ให้ผู้ขอใช้บริการนำ password นี้ไปใส่ในช่อง Enter Password ได้เลยค่ะ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ขอใช้บริการคลิกที่ปุ่มโอเคเลยค่ะ ไฟล์ผลการวิเคราะห์ทดสอบก็จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่ผู้ขอใช้บริการเลือกในช่วงแรก